วัสดีค่ะวันนี้เรามาวัด ก็เลยแต่งตัวอย่างนี้แล้วก็จะตรงนี้สวยมากก็เลยจะมาพามาดูนะคะมากันเลย
โอเค
ตรงนี้นะคะดอกไม้สวยมาก ค่อยๆวิ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินไปนะคะมันก็จะมีมด ทางนี้นะคะ ทางนี้มันเร็วเรากลับมาเดินไปทางนี้
สวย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 
ทางนี้เราไม่เคยมาเลยนะคะ
ค่ะ
นี่จะพามาดู ค่ะดอกไม้สวยมาก
ไหนคะ อุ้ยอย่าเด็ดนะคะ
พวกอันนี้อะไรต้นนั้นอ๋อเขาปลูกไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ กล้วยไม้
มาดูนี่
เอ๋
ชุดเหมือนกันพี่ว่า
ต้องมีคนดูแลต้องมีคนดูแลตาย มีคนสวน ต้องมีคนสวนครับใช่
สวยไหมคะอ่ะโอเคจบยังคะ
มาอีก ยังไม่จบ
<laughs> นี่ไงแยกนี้เรายังไม่ไปเลยว่ะ ยิ้มยิ้ม พนมมือหน่อยค่ะ หันน้องกล้องหน่อยค่ะ
ทำอย่างนี้ดิ
ถ่ายกับป๊าป๊าหน่อยมา
สวัสดีกล้องเขาหน่อย ยังหรือพามาดูนี่กันต่อ
อย่าวิ่งนะคะอย่าล้มนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว เอ้าไปทางไหนต่อ
ตรงนี้มันสวยเนี่ยมันมีหลายสีอ่ะมาถ่ายรูปตรงนี้สวย
บ้ามันมีเพื่อน
ข้างบนนั่นไงเรายังไม่ขึ้นไปเลยขึ้นมา
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น
โอ้ ทุกคนมาดูนี่ ขอกล้องหน่อย
ลงลงนะลูก
เอาแนวนอนนี่นะคะ
นี่ค่ะ
คนเหยียบตรงแต่ว่าเดินตรงหินนะอย่าเหยียบต้นไม้เหยียบต้นไม้
เราก็ เดินเดินมาดูตรงนี้กันค่ะ ขึ้นไปกันเลยแล้วก็กลัวเสียวมากเลย ไม่กัดหรอก ถอดรองเท้า เดินขึ้นบันไดกันเลยค่ะ เราก็มีผู้นำใจดีอยู่นะคะ คุยทุกคนสวยมากเนี่ย สวยสวย สวย สวยทุกคน